สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 18 มีนาคม ปี 68 นะครับ วันนี้ก็วันอังคารนะครับเนาะ วันอังคาร คลิปนี้จะวางแนวทางของฮานอยนะครับ ให้ FC ที่เป็นคอฮานอยนะครับเนาะ คอฮานอย คอรัฐบาลไทยก็รอไปก่อนครับเนาะ ก็ตอนนี้ศึกเล็กศึกเงินร้อยเงินพันไปก่อน รัฐบาลไทยก็หาข้อมูลไปก่อนนะครับเนาะ ก็ประมาณ 2 อาทิตย์โดยประมาณ ค่อยลุ้นกัน ตอนนี้หาข้อมูลไปก่อน คอตำลาวก็รอวันพุธนะครับเนาะ คอตำลาว ใครเป็นแฟนตำลาวก็เมื่อวานก็ดีใจด้วยนะครับเนาะ เมื่อวานเข้าตรงๆนะครับเนาะ 80 ใครตามดีใจด้วย ใครไม่ตามก็ไม่เป็นไรครับเนาะ ก็ชมเพื่อความบันเทิงเหมือนเดิม ก็คลิปนี้เป็นของฮานอยนะครับ ก็วันนี้ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับ ก็คลิปพามาชมธรรมชาติสวยๆบ้านเราเหมือนเดิมนะครับ ต้นไม้ใบหญ้าแม่น้ำลำธารเหมือนเดิม ท้องฟ้าสีครามน้ำใสๆ ลมพัดเย็นๆนะครับ เจริญหูเจริญตานะครับเนาะ จะได้ไม่เบื่อ ธรรมชาติบ้านเรานะครับเนาะ สวยๆงามๆ เน้นไปที่แนวทางนะครับเนาะ แนวทางก็ย้ำเหมือนเดิมนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง แนวทางก็มีเข้ามีหลุด มีถูกมีผิดเข้ากันไปเหมือนเดิมครับเนาะ วันนี้ผิดวันหน้าเราก็ว่ากันใหม่เหมือนเดิม สำหรับแนวทางครับเนาะ เป็นเพียงการคาดคะเนนะครับ โปรดตัดสินใจก่อนตัดสินใจก็วิเคราะห์ก่อนนะครับเนาะ ก็ก่อนอื่นก็ดูผลเมื่อวานก่อนนะครับเนาะ เมื่อวานขอฮานอยนะครับ เมื่อวานรอบ 5 โมง 2 ตัวล่างก็ 48 3 ตัวบนก็ 113 นะครับ 48 113 ทางบ่าวสารคามให้ไป เราเด่น 4 เด่น 3 ก็จริงนะครับเนาะ แต่ 48 เราไม่มีนะครับเนาะ เราเป็น 49 แทน เกินไปแต้มเดียวนะครับเนาะ เสียดายมาก เป็นตัวเน้นอีกต่างหากนะครับ เสียดายมาก 113 เราก็ไม่มีนะครับเนาะ เราเด่นทั้ง 3 ทั้ง 4 เลย แต่ไม่มี 4 ไม่มี 13 นะครับ เสียดายมาก คัดผิดนะครับเนาะ คัดผิด ก็มาที่รอบ 6 โมงนะครับ 2 ตัวล่างก็ 64 3 ตัวบนก็ 573 64 กับ 573 64 เราก็ไม่มีนะครับเนาะ 64 ไม่มี 573 เราก็ไม่มีนะครับเนาะ เสียดายมาก 64 ก็อย่างที่บอกครับเนาะ 64 เรามีแต่ 49 ครับเนาะ 6 กับหัว 6 ตีเรียงกาครับเนาะ เสียดายมาก 73 เราก็ไม่มี เสียดายมากครับเมื่อวาน เด่นทั้ง 3 ทั้ง 4 เลย มาตัวเด่นเลยนะครับเนาะ จับคู่ไม่เข้าครับเนาะ 73 เราไม่มี 4 73 ไม่มี 46 เราก็ไม่มีนะครับเนาะ กลายเป็น 49 แทนซะ ไม่มีโชคนะครับเนาะ ไม่มีโชค มาที่รอบ 1 ทุ่มนะครับ 2 ตัวล่างก็ 99 3 ตัวบนก็ 083 เจอ 99 เข้าไปยิ่งหนักเลยครับเนาะ เจอ 99 เข้าไปหนักเลย โกซูบิกเลย 083 บนนะครับเนาะ 99 ก็ 083 99 ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ไม่มีแน่นอน 083 83 เราก็ไม่มีครับเนาะ มีแต่ 8 มีแต่ 9339 ครับเนาะ แล้วก็เกินไปอีกแต้มหนึ่งเหมือนกัน เสียดายมาก ให้ 49 ออก 48 ให้ 39 ออก 38 นะครับเนาะ แน่นอนมาก ก็เมื่อวานหงายหลังครับเนาะ เมื่อวานไม่เข้าครับเนาะ 2 วันซ้อนแล้ว สำหรับฮานอยครับเนาะ 2 วันซ้อนแล้วไม่มีโชคเลย ก็วันนี้ก็ลุ้นกันใหม่ครับเนาะ เป็นยังไง ใครสะดวกจดจดไว้นะครับ สะดวกจดสะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะกลับมาได้ไหม จะแก้มือได้ไหม หรือว่ายิ่งแก้หรือยิ่งยุ่งเข้าไปอีกก็ลุ้นไปด้วยกันครับเนาะ หรือใครจะพักไว้ก่อน หลุดไป 2 วันแล้ว ดูท่าทางก่อน ดูท่าทีก่อนจะเป็นยังไง ก็แล้วแต่สะดวกนะครับเนาะ แล้วแต่สะดวก ก็วันนี้ก็สะดวกจดจดไว้นะครับ สะดวกจด สะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิม ลงให้แคปทุกคลิปนะครับ วันนี้เด่น 3 เด่น 0 นะครับ เด่น 3 เด่น 0 จับคู่ 10 12 15 20 30 31 32 35 ทวนอีกครั้งนะครับ วันนี้เด่น 3 เด่น 0 จับคู่ 10 12 15 20 30 31 32 35 นะครับ 4 8 คู่ครับเนาะ 8 คู่ ก็ให้เน้นไปที่ 10 30 แล้วก็ 31 นะครับ 10 30 แล้วก็ 31 เน้นให้ 3 คู่นะครับเนาะ 31 13 เป็นตัวที่ออกเมื่อวานครับเนาะ แต่วันนี้คัดได้มาก็เอามาเนาะ ลงมาให้เหมือนเดิมครับเนาะ เลขมันได้มาอย่างนี้ เอาตามสูตรนะครับเนาะ เอาตามสูตร ออกแล้วออกได้อีกนะครับ ฮานอยไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับเนาะ ถ้าใครเป็นคนฮานอยรู้ดีนะครับ ออกแล้วออกได้อีก แล้วอย่าง 13 ถ้าเป็นรัฐบาลไทยไม่มีใครซื้อเนาะ เมื่อวานเต็มๆเลยครับ เมื่อวานรอบ 5 โมง 113 เลย ออกโชว์เลยครับเนาะ ออกโชว์เลย 113 เลย ถ้าเป็นรัฐบาลไทยไม่มีใครกล้าซื้อนะครับเนาะ 13 เต็มที่ก็ 31 แทนนะครับ เต็มที่ ก็วันนี้ก็เน้นไปเลยครับเนาะ 31 เลย จะคาดการณ์ถูกไหมลุ้นไปด้วยกันนะครับ แล้วก็มาที่ชุด 3 ตัวนะครับ มีลุ้น 4 ชุดเหมือนเดิม มี 210 230 231 215 นะครับ 4 ชุด 4 ชุดนี้ให้เน้นไปที่ 210 230 แล้วก็ 231 นะครับ 3 ชุดนี้ครับเนาะ ชุดเดียวกันนะครับ ชุด 2 ตัว ชุด 3 ตัว ชุดเดียวกัน เพียงแต่หลักร้อยมาวางข้างหน้าครับเนาะ ลองดูดีๆครับเนาะ ถ้าใครเป็น FC มาเก่าๆ น่าจะพอดูออกนะครับเนาะ พอดูออก ก็ครบถ้วนนะครับ ทั้งชุด 2 ตัว 3 ตัวนะครับเนาะ ครับ ก็ฮานอยก็จัดไปครับเนาะ จัดไป หรือจะรอดูก่อนว่ากลับเข้ามาก่อนค่อยลงทุนก็แล้วแต่ครับเนาะ ลองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเนาะ หลุดไป 2 วันแล้ว เข้าก็เข้าเป็นชุดครับเนาะ 5 วัน 6 วันติด หลุดก็ 2 วันซ้อนนะครับเนาะ 2 วันซ้อนแล้วหลุด วันนี้จะเป็นยังไงก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะ ลุ้นไปด้วยกัน ก็เหมือนเดิมนะครับ สำหรับคนงบน้อยนะครับเนาะ คนงบน้อย ก็ตัวเน้นที่ผมเน้นให้นะครับเนาะ วันละ 3 คู่ วันนี้มี 10 30 แล้วก็ 31 นะครับ 10 30 31 สามคู่นี้ชอบที่สุดนะครับ บางคนเห็นได้ก็ตกใจครับเนาะ 10 31 13 ถ้าเป็นรัฐบาลไทยไม่ให้กล้ายุ่งครับเนาะ ก็จับกินเลย หมูบอกจับกินเลยครับ 10 กับ 13 ก็ใช้ไปไทยกับฮานอยกับลาวนะครับเนาะ ก็ออกแต่พึดตะพือครับเนาะ ออกแต่พึดตะพือเลย บางทีเอาตัวเดิมมาออกยังมีเลยครับเนาะ บางทีพี่เขาแน่นอนมาก ก็วันนี้ขอให้ดักทางถูกนะครับเนาะ ขอให้ดักทางถูก แล้วก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ